สวัสดีครับ วันนี้เป็นโจทย์คณิตศาสตร์ Onet ของม.3 นะครับ โจทย์บอกว่าเมื่อยืนอยู่บนหน้าตึก B นะครับ แล้วมองขึ้นไปที่ยอดตึก A นะครับ จะได้มุมเงย 45 องศา แต่ถ้าไปยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึก B นะครับ แล้วมองไปที่ตึก A จะเป็นมุมเงย 30 องศานะครับ ตึก B อยู่นี่นะ ตึก A อยู่นี่นะครับ มุมนี้ 45 มุมนี้ 30 โอเค โจทย์บอกเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าถ้าเกิดตึก A เนี่ยอยู่สูงกว่าตึก B 60 เมตรนะครับ ตึก B จะสูงกี่เมตร นะครับ A สูงกว่า B คือช่วงไหนครับ นี่นะ คือตรงนี้นะครับ A สูงกว่า B นะครับ ตรงนี้ A ตรงนี้60นะครับ โอเค เราก็จะได้ว่างั้นเรากำหนดจุดเพิ่มหน่อยนะครับ ให้จุดนี้เป็นจุด C ตรงนี้เป็นจุด D ตรงนี้เป็นจุด E ครับ AC เนี่ย60 เมตรนะครับ เราก็อยากรู้ความสูงของตึก B ความสูงของตึก B คือตรงไหนครับ นี่เนาะ ความสูงตรงนี้นะครับด้าน BD เนาะ ซึ่งมันก็เท่ากับด้าน CE ด้วยนะครับ ด้านนี้ ครับ เป็นเท่าไหร่ เราจะหายังไง นะครับ อ่ะ เรามาดูที่สามเหลี่ยม ABC ก่อนนะครับ เรารู้มุม B 30 องศา นะครับ เรารู้ด้าน AC นะ ด้านตรงข้ามมุม B นะครับ อยากรู้ระยะห่าง BC ทำยังไง นะครับ เราก็เลยบอกว่า โอเค รู้ตรงข้ามกับรู้ด้านชิดใช่ไหม ก็เป็นแทน 30 องศา นะครับ มันมีค่าเท่ากับด้านตรงข้าม ส่วนด้านชิด ตรงข้ามคือ 60 นะครับ ชิดก็คือ BC โอเค แล้วแทน 30 นี่คือเท่าไหร่ครับ แทน 30 มันคือ 1 ส่วนรูท3นะครับ เพราะฉะนั้นเรา ย้ายข้างกลับไปกลับมานะครับ จะได้ว่า BC เนี่ย เท่ากับ 60 คูณกับรูท3นะครับ แล้วก็ดูรูปสามเหลี่ยมให้ดีนะครับ ตรงนี้นะ BC BC นะครับ มันจะเท่ากับ DE ด้วย นะครับ เท่ากับด้าน DE ด้วย นะครับ แล้วก็เนื่องจากสามเหลี่ยม ADE นะครับ มีมุมหนึ่ง45 องศา มุมหนึ่ง90 องศาใช่ไหม มุมนี้ก็ต้อง45 องศา นะครับ เป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ มีด้าน2ด้านเท่ากัน นะครับ ด้านประกอบมุมฉากเนี่ยมันยาวเท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้น DE เนี่ยกับ AE มันเท่ากันด้วย นะครับ AE โอเค แล้ว AE คือยังไงครับ คือความสูงทั้งหมดนี้นะครับ ได้เท่ากับ 60 รูท 3เรารู้สีเขียวทั้งหมดนะครับ เราหักสีน้ำเงินออกก็จะได้สีแดง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความสูงของตึก B นะครับ ระยะ CE เนี่ย นะครับ มันเท่ากับเอาระยะ AE นะครับ แล้วก็ลบด้วยระยะ AC นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น AE เป็นเท่าไหร่ครับ 60 รูท 3ลบ AC คือ 60 นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบของเรานะครับ 60 รูท 3ลบ 60 ตรงกับช้อยไหนครับ ตรงกับช้อยข้อ 3 ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ